จากเหตุการณ์ท่าเรือสินค้าในอิหร่านเกิดการระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 1,000 คนและเสียชีวิตกว่า 25 ราย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 27 เมษายน 2025 จากเหตุการณ์ที่ท่าเรือสินค้าในประเทศอิหร่านท่าเรือซาฮิดราจาอีในพื้นที่บันดาอับบาส เกิดการระเบิดในวันที่ 26 เมษายน 2025 ที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นการระเบิดอย่างรุนแรงครับตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่า มีไฟลุกไหม้บริเวณท่าเรือสินค้าและมันก็เกิดการลุกไหม้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นมันก็เกิดการระเบิด นี่เป็นคลิปภาพจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้บันทึกเอาไว้ครับ มีไฟลุกไหม้เกิดขึ้นจากนั้นมันก็เพิ่มความรุนแรงขึ้น และทำให้เกิดการระเบิดตามมา หลังจากที่เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงในภายหลังก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นตามมาซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการประมาณการว่า มีความเป็นไปได้ที่ในพื้นที่ดังกล่าวจะมีการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร มีรายงานด้วยว่าไฟได้ลุกไหม้ถังน้ำมันภายในพื้นที่ท่าเรือด้วยแหล่งข่าวในท้องถิ่นของอิหร่านได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่ไฟกำลังลุกไหม้บริเวณท่าเรือ ไฟได้ลุกไหม้กินพื้นที่เป็นวงกว้าง หลังจากนั้นหน่วยดับเพลิงของอิหร่านและหน่วยกู้ภัยเข้าไปประจำการในจุดเกิดเหตุและได้พยายามที่จะควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้ การปฏิบัติการของหน่วยกู้ภัยของอิหร่านรวมทั้งหน่วยดับเพลิงของอิหร่านก็มีการเข้าทำการควบคุมเพลิงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ 26 เมษายน 2025 จนถึงช่วงสายๆของวันนี้ 27 เมษายน 2025 ก็มีรายงานว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้วแต่ก็อาจจะมีบางจุดที่ยังคงมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมา ฝ่ายกองทัพอิหร่านได้ออกมากล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่า บริเวณท่าเรือแห่งนี้ไม่มีพื้นที่ที่ใช้สำหรับทางการทหารของอิหร่าน สาเหตุที่ทำให้เกิดการระเบิดนั้นยังไม่มีการรายงานอย่างชัดเจนครับว่าเกิดจากสาเหตุใด แต่ว่า แรงระเบิดที่เกิดขึ้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต จำนวน 25 รายและได้รับบาดเจ็บกว่า 1,139 คน ดูจากลักษณะของการระเบิดดูเหมือนว่าเป็นไปได้ยากมากครับที่ ผู้คนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวจะพากันวิ่งออกไปให้ทัน เพราะว่า ไฟที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็วและรุนแรงนั้นมันเกิดขึ้น ในเวลาไม่นานครับจากนั้นมันก็เกิดการระเบิดนี่คือเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยของอิหร่านครับได้นำโฟมเข้ามาช่วยสนับสนุนในการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ ในช่วงค่ำคืนระหว่างวันที่ 26 และ 27 เมษายน 2025 มีรายงานว่า กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้ปฏิบัติการนำเครื่องบินรบบินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำ เพื่อเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในพื้นที่ ฝ่ายกบฏฮูติในเยเมน ไม่มีการรายงานผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ เซนคอมศูนย์บัญชาการการรบของสหรัฐอเมริกา ได้มีการเปิดเผยคลิปภาพนี้ เป็นคลิปภาพในระหว่างที่เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกา ได้บินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำเพื่อเข้าไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายซึ่งเป็นเขตพื้นที่ของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน เครื่องบินรบของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาบินออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินแฮร์รี่ เอส ทรูแมน CVN 75 และเรือ USS Carl Vinson CVN 70 ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่า เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา US Truman จะมีการถอนออกจากพื้นที่ตะวันออกกลาง แต่ว่าในเวลานี้เรือบรรทุกเครื่องบินแฮร์รี่ เอส ทรูแมน และเรือ USS Carl Vinson ยังคงปฏิบัติการในพื้นที่ตะวันออกกลาง กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจะยังคงเดินหน้าโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายของฝ่ายกบฏฮูติในเยเมน ซึ่ง สหรัฐอเมริกาเองก็จะดำเนินการโจมตีเรื่อยไปจนกว่ากลุ่มกบฏฮูติเยเมน จะยุติการโจมตีเรือรบและเรือขนส่งสินค้าที่แล่นผ่านพื้นที่ทะเลแดง ถ้ากลุ่มกบฏฮูติในเยเมนยังคงเดินหน้าโจมตีเรือรบรวมทั้งเรือขนส่งสินค้าในพื้นที่ดังกล่าว สหรัฐอเมริกาก็จะยังคงดำเนินการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับ